สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นะคะเป็นไม้ราคา 70 บาทนะคะเป็นไม้ราคา 70 บาทแล้วก็มี 100 บาทอยู่ 12 ต้นเริ่มต้นด้วยนะคะมณีล้อมเพชรนะคะหน้ากึ่งแผงป้ายสวยๆนะคะหน้านี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะมณีล้อมเพชรเป็นไม้ที่เหมือนกับอยู่นอกตู้ได้เนาะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะ ราคา 70 บาทนะคะมี ไม้ฮับฮาร์ปแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับมงคลปฐมอันนี้คือฮาร์ปสวยฮาร์ปจัดมาเลยนะคะเขียวเหลือง 70 บาทเท่านั้นนะคะต่อมานะคะเป็นไม้หน่อมณีนารานะคะ มณีนารานะคะ อันนี้คือใบเก่าอาจจะร่วงนะคะแต่ใบใหม่นี่คือสวยมากนะคะกระจายสีสวยมากปีมะโรงนะคะมีปีมะโรงสวยๆอย่างนี้นะคะ70 บาท คมขวานเขียวซึ่งเพื่อนๆถามหาว่าอยากเห็นคมขวานแดง ต้นนี้ก็อาจจะกลายเป็นคมขวานแดงไปแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆสำหรับไม้คมขวานเขียวที่ป้ายแบบ จัดๆจนแทบจะไม่เหลือสีเขียวให้เห็นเลยนะคะตัวนี้นะคะ แม่ค้าผ่าจากคมขวานเขียวนะคะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเขียวหรือแดงเนาะ นี่นะคะ ถัดมานะคะต้นนี้เป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรดู สีตัวนี้พื้นแดงนะคะตัวนี้พื้นแดงก็จะกัดสวยนะคะกัดสวยเลยนี่เห็นไหมคะทั้งกระดูกทั้งสีใบนะคะแบบนี้ก็จะค่อนข้างหายากหน่อยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะศิลาเพชรหน้าสวยนะต้นถัดมานะคะจะเป็นต้นข้างล่างเนี่ยค่ะเป็นสีธนนชัยมีหูแล้วด้วยต้นข้างบนนี้ก็จะเป็น เดือนมกราคมนะคะปลูกคู่กันไว้แบบนี้นะคะราคา70 บาทนะคะเพื่อนๆอยากได้ต้นไหนก็ไปแยกกระถางออกเอาได้เลยนะถัดมานะคะเป็นพรสวรรค์ไม้สีแดงสดนะคะต้นนี้สีแดงสดนะคะรอบที่แล้วก็มีมาแบ่งต้นหนึ่งวันนี้มีมาแบ่งอีกหนึ่งต้นนะคะสำหรับตัวนี้เงินแสนนะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเทวาสุริยันนะคะตัวนี้เทวาสุริยันนะคะหน้าสวยๆแบบนี้นะ70 บาท ถัดมานะคะเป็นหลวงปู่สิทธิ์นะคะตัวนี้หลวงปู่สิทธิ์เป็นไม้กาบนะคะเป็นไม้กาบนะคะเขาจะพื้นสีเขียวเข้มก้านดำนะคะแตกต่างจากเทพอัปสราอย่างชัดเจนเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น เทพอัปสราแผงด่างนะคะสวย เนี่ยค่ะ ด่างจัดสวยๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะให้ดู ราคา70 บาทเท่านั้นแล้วก็มีหางหงด้วยค่ะวันนี้นะอันนี้เป็นใบแรกที่เขาด่างแต่เขาช้ำน้ำหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนแม่ค้าเอามาฟอร์มไว้มันอาจจะโดนน้ำค้างแล้วก็เนี่ยค่ะด่างอีก2ใบราคา70เท่านั้นนะคะ มีพบรักที่ด่างจัดๆนะคะขึ้นชมพูชัดเจนนะคะ70 บาทเนาะแล้วก็วังสำราญนะคะ ตัวนี้นะคะจะคล้ายๆกันกับแตงโมนะเวลากัดสีตรงกลางแต่ว่าเขาด่างด้วยนะคะเนี่ยค่ะ วังสำราญมี ม่วงจลัดจาก มีม่วงมหาการนะคะตอนนี้กำลังตามหากันเลยแม่ค้าเชียร์นะไม้ตัวนี้มี2ต้นนะคะม่วงมหาการเนาะหลุดจองจากรอบที่แล้วนะคะราคาต้นละ70 บาทนะคะแล้วก็มีอินทรชิตด่างซึ่งอันนี้ด่างแบบ จัดๆเลยมีต้นเดียวนะคะที่ราคา70ที่เหลือ59นะคะต้นนี้นะคะเป็นเรนูนครนะคะ70 บาทนะคะมีลนพักเป็นไม้แยกหน่อนะคะตัวนี้นะคะลนพักนะคะแยกหน่อราคา70 บาทมี2ต้นนะคะสำหรับลนพักเวลาโตขึ้นจะกัดสีคล้ายๆผ้าไหมนะคะตัวนี้เนาะอันนี้ก็เรนูนครนะคะเนี่ยค่ะ ใบมันจะเล็กๆกลมๆมีวิมานดินนะคะวิมานดินนะคะ70 บาท อับสรสวรรค์นะคะ70 บาทนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น เสน่ห์ดารานะคะเสน่ห์ดารา70 บาทนะคะ มาดูถาดต่อมากันบ้างเนาะ ถาดนี้นะคะจะมี ซับพูนผลนะคะซับพูนผลเอ้ยไม่ใช่ซับพูนผลรัตน รุ่งโรจน์ตัวนี้ค่ะด่างนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดปกติ หน้าแดงเขาจะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะแต่เป็นหน้าเขียวต้องเรียกรัตนรุ่งโรจน์นะคะแล้วก็มี ตัวนี้นะคะเป็นเพชร7สีซึ่งด่างสุดๆเลยนะคะ70 บาทเนี่ย นี่นะคะด่างลายวากิวเลย ส่วนอีกต้นหนึ่งตัวนี้เป็นมณีรุ่งแสงนะคะเป็นไม้คู่ฝักกันก้านเขาจะดำกว่าแต่เม็ดเขาก็จะกัดสวยนะตัวนี้ถ้าเกิดกัดเต็มที่แล้วเม็ดจะลึกกว่าก้านแข็งกว่านะมณีรุ่งแสง ตรีเมฆนะคะยักษ์ตรีเมฆนะคะวันนี้ไซส์ใหญ่นะไซส์ใหญ่เลยนะคะในราคาแค่70 บาทนะแล้วก็มีนะคะนางรากสดนะคะนางรากสดป้ายจัดๆแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ70 บาทนะคะ แล้วก็ เทพสายลุ้งหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ70 บาทเนาะ นารีบูรพานะคะนารีบูรพานะคะ70 บาทเนาะ ตัวนี้ก็เป็นมณีรุ่งแสงเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะก้านดำนะคะ เม็ดลึกนะคะ ตัวนี้เป็นบันดาลทรัพย์ค่ะแต่ว่าคือกระดูกสวยทรงสวยนะคะตัวนี้ต้นใหญ่ด้วย70 บาทนะคะมี ไม้ต้นคู่นะคะสำหรับมนเทียนทองฟอร์มกอนะคะ70 บาทนะคะ ต้นถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นจบพระนครติดป้ายนะคะ ติดป้ายนะคะ70 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะเป็นเท้าหิรันนะคะ เท้าหิรันป้ายแดงนะคะ เท้าหิรันสวยๆแบบนี้นะคะ ป้ายแดงๆแบบนี้นะคะ ราคา70 บาทเนาะมีเท้ารำไพด้วยนะคะ เป็นไม้ป้ายในตับ ไกรทองชาละวันนะคะ วันนี้แม่ค้าเลือกแบบป้ายจัดๆมาให้เลยในตู้เก็บแม่พันธุ์เลย ราคา70 บาทเท่านั้นนะคะ มี2ต้นนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่นะคะ เท้ารำไพเนาะสวยมากใหญ่มากนะคะ เท้ารำไพเนาะนี่ก็จบพระนครอีกต้นหนึ่งแต่ต้นนี้หน้าสวยนะคะเนี่ยค่ะ หน้าสวย อ่ะอันนี้เป็น ดุสิตธานีฟอร์มใหญ่นะคะ ฟอร์มใหญ่ติดป้ายเขียวด้วย70 บาทนะคะ มีเพชรบุปผานะคะ เพชรบุปผา ราคา70 บาทเนาะแล้วก็ เพชรบ้านปทุมเพชรศรีปทุมป้ายนะคะนี่นะคะ ต้นใหญ่ๆสวยๆ70 บาทนะคะ แล้วส่วนต้นนี้เป็นอัปสรสวรรค์นะคะ ปลูกคู่กับพันวษาแดงนะคะ ปลูกคู่กับพันวษาแดงนะคะ ต้นถัดมานะคะจะเป็นเจ้าพญาจักรีนะคะ เจ้าพญาจักรี70 บาทนะคะ แล้วก็ใครสายประกวดนะคะสำหรับตัวนี้นะคะคือปราสาททองด่างนะคะ70 บาทจ้า ถัดมาก็จะเป็นไม้หน้าม่วงๆติดป้ายม่วงๆอย่างนี้นะคะสำหรับธาตุบางแก้วนะ ราคา70 บาทนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเดี๋ยวนะ ตัวนี้นะคะคือพายจันนะคะพายจัน ต้นถัดมาจะเป็นเกาะเกร็ดด่างนะคะนี่นะคะ เกาะเกร็ดด่างนะคะ70 บาทนะคะ เม็ดชัดๆอย่างนี้นะคะสำหรับเกาะเกร็ดเนาะเดี๋ยวถัดมานะคะจะเป็นตัวนี้ก็คือ ชายชนนะคะ ชายชนนะคะ นี่สวยๆอย่างนี้70 บาท แล้วก็ต้นนี้ก็ชายชนอีกเหมือนกัน70 บาทค่ะ นี่วันนี้ชายชนคัดป้ายจัดๆมา4ต้นนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยๆแบบนี้70 บาทนะคะ มี ตัวนี้เป็นสีกาญจนาภิเษกนะคะ แต่ว่าป้ายแบบ สุดๆมากเลยเนี่ยค่ะ70 บาทนะ ชมพูทวีปก็ป้ายแบบเนี้ยค่ะ ชมพูทั้งใบไปเลย70 บาทนะคะ มีไม้เหลืองด้วยค่ะ วันนี้มีไม้เหลืองมา 2-3 ต้นนะคะ ตัวนี้เหลืองเบญจภาคีไซส์ใหญ่กัดสีแล้ว70 บาทนะคะ แล้วก็จะมี เมืองพิจิตรป้ายนะคะเมืองพิจิตรป้าย70 บาท มีมนกิติยานะคะ70 บาทมนกิติยา เทวาสุวรรณป้ายนะคะอันนี้เป็นไม้หน่อนอกตู้นะคะดูป้ายจัดด้วยนะแล้วกำลังแทงหลอดใหม่มาแล้วนะคะดูความป้ายซะก่อนเนาะ ต้นต่อไปนะคะตัวนี้เป็นซับ เป็นเพชรราชาเป็นเพชรราชาไม้กระดูกนะคะสวยๆโตขึ้นกัดสีแบบ แดงกระดูกดำนะคะใครที่ไม่เคยเห็นก็ดูได้เลยนะคะ ต้นต่อมานะคะจะเป็นเดือนธันวาคมนะคะตัวนี้สวยไหมใบกลมตับเดือนนะคะท่านไหนสนใจนะคะไม่ค่อยได้นำออกมาจำหน่ายบ่อยๆสำหรับเดือนธันวาคมเนาะ ต้นต่อมานะคะตัวนี้เพชรบ้านปทุมป้ายอีกต้นหนึ่งนะคะอะไร เดี๋ยวโทรกลับไลฟ์อยู่ ต่อมานะคะจะเป็นนพเก้าหน้าแดงเขียวจัดจ้านแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคา70 บาทโอ้โหปลายแจ่มสุดนะคะตัวนี้นะแล้วก็ อีกต้นหนึ่งก็คือหน้าแดงนะคะหน้าแดงป้ายเหลืองคลามอันนี้คือหน้าครบสีเลยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยไหมคะว่าสวยทั้งสองต้นนะคะเนี่ยทั้งสองสีเลยนะคะหรือใครเอาไปทำเป็นคู่ก็ได้นะคะต่อมาจะเป็นนี่นะคะสวยไหมคะมีแข้งด้วยคือ เป็นไม้ป้ายค่ะคือมันแผงป้ายนั่นแหละองค์ชายปิยศักดิ์นะคะมีแข้งด้วยแข้งก็ลายสวยนะคะแล้วก็ มีต้นลูกด้วยนะคะอันนี้เป็นกอเลยนะคะในราคา70 บาทหน้าสวยมากนะตัวนี้ ต่อมาเป็นเจ้าสาวป้ายแจ่มๆอย่างนี้นะคะสีชมพูหวานๆอย่างนี้70 บาทนะคะ มีตัวนี้นะคะเป็นณเมืองโนนฮับฮาบนะคะ70 บาท ตะวันทองตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะสำหรับตะวันทองไม้เหลืองตัวนี้นะอาจจะทิ้งใบนะอาจจะเหลือใบนี้จริงๆไม้เขามี4ใบนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็นไม้เหลืองแล้วก็ เอาเขาออกมาไว้นอกตู้นะอาจเวลาที่ส่งไป2ใบคู่ล่างอาจจะหลุดอาจจะทิ้งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คืนเนาะ แล้วก็มีขุนรัตนาวุธแผงด้วยวันนี้แผงเป็นใบไผ่แบบนี้ค่ะ70 บาทสาวนครชัยศรีไม้หน่อหน้าสวยๆอย่างนี้แข็งแรงแล้วนะ70 บาทเนาะ ไม้70มีประมาณนี้ต่อมาก็เป็นไม้ราคา100นะคะสำหรับต้นนี้เดือนสิงหาคมนะคะไม้เหลืองใบกลมไม้ออกใหม่นะคะตัวนี้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลยแหละเนาะ แล้วก็มีขุนรัตนาวุธนะคะตัวนี้คือขุนรัตนาวุธนะราคา70 บาทนะคะสำหรับขุนรัตนาวุธถัดมาเป็นตัวนี้ค่ะสายพระเนตรนะคะราคาต้นละ100 บาทนะคะสำหรับสายพระเนตร ถัดมาเป็นพระยาดำรงไม้พวกนี้ไซส์จะเล็กหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้โตช้า ป้ายเขียวมาแล้วราคาอยู่ที่100 บาทนะคะ ถัดมาเป็นไม้ป้ายนะคะ ตัวนี้เป็นไม้แผงป้ายซึ่งป้ายได้ใจมากเลยสำหรับกามนิตป้ายนะคะ ไม้พื้นเขียวป้ายแดงแล้วก็แดงได้สดมากเลยตัวนี้เนาะนี่นะคะ ต่อมาเป็นบุษรินนะคะ หน้าสวยๆแบบนี้กัดสีแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่100 บาทเท่านั้น มีไม้เก่า1ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะ นางมัดซีนะคะ100 บาท ถัดมาก็จะเป็นไม้ฟอร์มกอสวยๆสไตล์ใบหอกสำหรับต้นนี้มีต้นเดียวนะคะ คือไม้เลิฟต้นใหญ่มากนะคะไม้เลิฟ ต้นต่อมานะคะเป็น นายเมืองป้ายนะคะ นายเมืองป้ายนะคะ หน้าแบบนี้100 บาทค่ะ มีเทพสายลุ้งหน้าสวยๆดุๆแบบนี้นะคะ1ต้นนะคะ ต้นนี้ราคา100 บาทนะคะสำหรับเทพสายลุ้งนะคะ นี่นะคะ ถัดมาเป็น ใบหอกแดงนะคะ บางท่านเรียกขอมแดงเนาะแต่เป็นใบหอกตั้งๆอย่างนี้นะคะ ราคา100 บาทเนาะ แล้วก็มีไม้กาบนะคะ ตัวนี้แม่ค้าผ่าจากมังกรทอง เป็นไม้กาบ2ต้นคู่ในกระถางเดียวกันนะคะลวดลายบนใบสวยมาก เส้นสวยมากนะคะ เพื่อนๆลองไปดูซิ ตัวนี้น่าจะหน้าแผงนะคะเพื่อนๆ ราคา100 บาท2ต้นคู่นะคะ ถัดมานะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ข้างบนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยคือหงสุวรรณแผงนะคะ คือหงสุวรรณแผงหรือไม่ก็หยดเลือดนางพิมพ์แผง แต่ต้นข้างล่างที่เพื่อนๆกำลังเห็นเขากัดสีอยู่เนี่ยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นเพชรสีปทุม โตขึ้นจะกัดสีชมพูทั้งใบนี่ก็ลายสีชมพูมาแล้วเนาะ อันนี้ก็100 บาทอีกเช่นกันนะคะ เพื่อนๆลองดูนะสนใจต้นไหนก็ทักเข้ามากันได้สำหรับไม้ราคา70 บาทและ100 บาทนะคะ วันนี้มีประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่2ต่อจากไม้ราคา59 บาทนะคะ เพื่อนๆ เลือกชอบต้นไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร 0964253136 เหมือนเดิมค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทเหมาๆนะคะ ที่สวนมีบริการจัดเก็บปลายทาง พิกัดสวนตั้งอยู่ที่จังหวัดพิจิตรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ค้าต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจและคอยอุดหนุนคอย support แม่ค้าในทุกๆคลิปด้วยดีตลอดมานะคะ ผิดพลาดประการใดแม่ค้าขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ มีคำติชมก็เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ขอบคุณมากๆค่ะ